เช้าเล่าเรื่องใจความสุขสนุกทุกเรื่องราว
สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์กโฉมใหม่ให้คุณค่าเหมือนเดิม
ฮาคูน่ามาทาท่าแสนจะซึ้งประทับใจ ฮาคูน่ามาทาท่าสนุกใจทุกจางไป ไม่เห็นต้องกังวล ปล่อยมันไปนะสุขแท้ เรื่องร้ายไม่เคยมี ท่องไว้ดีๆฮาคูน่ามาทาท่า
ขอต้อนรับเลยนะคะ คุณฟุธีรพัฒน์มนพานีวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
จากเพจ Forfuz นั่นเองเผื่อหลายคนเนี่ยได้ติดตามอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อาจจะยังไม่เคยรู้ตัวจริงเสียงจริง วันนี้มาในรายการเราแล้วนี่
อืม นี
ครับผม
่
เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่คุ้นกันไหม คุ้น
คุณ
โอ้นี่
เรื่องนี้ใครก็ชอบ
เก็บงำไม่ไหวเลยต้องช่วยในตอนท้ายเลยอันน่ามาจาก
อันน่ะ
The Lion King ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นทำไมถึงเลือกภาคอันนี้ชอบเป็นพิเศษหรือเปล่า
เอ่อสมัยเด็กๆคือคุณแม่สมัยยุควิดีโอเทปอะครับ คุณแม่ก็จะเปิดจะเปิดให้ให้ดูตลอดแล้ว
โอ้ รุ่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็แล้วก็แบบ
โอ๊ยพวกคุณเกิดทันกันเหรอคะ นี่ฉันไม่ทันนะคะ
ไม่ทันเนาะ
ไม่ทันค่ะ
อ๋อไม่ทันของ
เออ
ไม่ทัน
คุณต้อง
คือ
เหรอครับ
เพจเจอร์ไงใช่ไหมพี่พี่แฟนใช้เพจเจอร์วิดีโอนี่คือเหมือนแบบมันรุ่นหลังแล้วใช่ไหมคะ
คืออะไรคะ ค่ะต่อเถอะค่ะ
ครับครับผมขอบคุณครับ
เรื่องของคุณนะคะ
วิดีโอเทปค่ะ แล้วไงต่อคะ
ค่ะ
อ๋อก็คือคุณแม่ก็จะเปิดตลอดแล้วแล้วผมจะมีน้องชายครับผมคือน้องชายผมก็จะไม่ไม่ค่อยดูอะไรเงี้ยมีแต่ผมคนเดียวที่แบบนั่งดูแบบ
อ๋
อื
เออสนุก
อืมอย่างตั้งใจ
อ
จังเลยใช่ครับอยู่ตั้งใจครับ
เออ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 
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
ชอบ ค่ะ แล้วอย่าง The Lion King นี่ถือว่าเป็นเป็นเรื่องโปรดที่สุดไหมคะ หรือว่าเรื่องไหนที่เราพากย์แบบเริ่มต้นช่วงแรกคะ
ก็จริงๆก็ไม่เชิงพลาดนะครับแค่แบบว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยผมจะติดเรื่อง Hercules อะครับ
อ๋
อืม
Hercules
ใช่ครับ
อ๋
อ
Hercules
น่าจะชอบอันนั้นอ่ะนี่ไงตัวนี้ใช่ไหมที่คุณพากย์
อ อันนั้นนั่น
ใช่ครับ
เป็น
นั่นนั่น
ใช่ครับมี
หมูป่า
หมูป่า
มีทีโมนพุมบ้าแล้วก็ซิมบ้า
ซิมบาไอ
ซิมบ้า
ใช่ครับ
เออ
อันนี้เป็น The Lion King ภาคหนึ่ง แล้วคุณก็พากย์ตัวคนเองอยู่ข้างบน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือทำลงไปในเพจ
อ๋อ
Forfuz
ใช่ครับ
เริ่มทำเริ่มทำมานานหรือยังคะเนี่ย
วันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ๋อเขาเพิ่งเปิด
โอ้แป๊บเดียวเนาะ
ใช่ครับ
แล้วคนติดตามเป็นยังไงบ้างคะที่ตอนนี้
อ๋อ
ก็โอ้ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
โอ
ไม่รู้จะบอกยังไงดี้คือมันแบบมันมันเร็วมากจนแบบผมผมก็จับไม่ได้เหมือนกันว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
คนเขาเข้ามาดูเสียงหรือเขาเข้ามาดูลีลาการพากย์ของคุณคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
น่าน่าน่าจะปอนน่าจะลีลามั้งครับ
เนี่ย นะ
เออ
ดูเขามี inner
คุณพากย์อย่างเดียวเลยใช่ไหมคือพากย์เรื่องต่างๆ แค่นั้นลงเพจแต่คนก็มาตามอย่างนี้เหรอคะ
จริงๆจริงๆมันเรื่องภาพมันเป็นแค่แค่น้ำจิ้มอะครับจริงๆมันมันอยู่ที่การร้องเพลงมากมากกว่าครับเพราะจริงๆผมเป็นนักร้องมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยจ้า เอาสักท่อนมา ครับผม
อ่ะครับผม
ครับมาครับผม
มา
สักท่อนนะ
เออเพลงอะไรดีนะ
เพลงนะติ๊กตอกติ๊กตอก
เออเอาที่แบบที่แบบยอดวิวเยอะอ่ะ
อือฮึ
อ๋อ
อ๋อ
อย่า
แต่นิดหน่อยพอนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์โดน
อ๋อครับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งนับให้
ค่ะ
อ่ะเพลงอะไรดีคะ
เธอ
ฮะ
ครับเดี๋ยวนี้
ฮะฮะ
สุดแล้วคะ
จบแล้วเหรอ คุณคะ
โอ้โห
คุณเป็นคนตลกเหรอคะ
เออไม่ไม่ใช่ครับ
เพราะมากอ่ะ เพราะมากเลย
เพราะเพราะ เลยอ่ะ
สุดยอดเลยอะ
ชื่อเพลงอะไรคะเนี่ย
ไปกลับบ้านไปไปออกไปไปกลับบ้าน
อ่ะ เอาเพลงเอาเพลงฝรั่งฝรั่งไม่โดนลิขสิทธิ์มา
อ๋อ
เอาเพลงฝรั่งฝรั่ง
ไม่ถึงไม่ถึงมาไม่ถึง
เอ่ออะไรดีวะ
โอ้โหเพราะมากเลย
ยังครับพี่
ค่ะ
ครับพี่พี่พี่มาเร็วมากเลยผมตามไม่ทันนะ
เออ
อย่าเลยคุณน่ะเร็วที่สุดแล้ว เอาเป็นว่าตื่นเต้นตื่น
ใช่ใช่
ตื่นเต้น
เต้นอ่ะไม่
ครับ
ตื่นเต้นเดี๋ยวผ่านไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนึกเพลงได้ค่อยร้องแล้ว
เป็นไรไม่เป็นไร ใช
ใช่ครับ
กันอ่ามา
่เออแต่จริงๆแล้วใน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 เพจนี่ก็มีหลายเพลงเลยใช่ไหมที่คุณเคยร้องมาก่อนอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เราให้เขาคิดไปก่อนละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวนกลับมาเรื่องนี้อีกทีหนึ่งให้ถามก่อนแล้วกันว่าอันนี้คือการพากย์เป็นพากย์เป็นงานอดิเรกหรือว่าพากย์เป็นประจำเลยคะเนี่ย
มันกึ่งอดิเรกครับพี่แบบว่า
กึ่งอดิเรกด้วย
มันก็คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นความสุขในวัยเด็กอะครับก็เลยก็เลยเออลองลองทำดูเพราะว่าเมื่อก่อนก็จะแบบด้วยการแบบภาระเนาะมันต้องมีงานประจำต้องทำงานประจำด้วยอะไรหลายๆอย่างก็เลยแบบ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะเราโตมาเราขาดความสุขอะไรบางอย่างไปนะอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อเราเราเคยพากย์การ์ตูนตอนเราเคยชอบการ์ตูนตอนเด็กก็เลยลองเอา
อืม
เออ
มาทำดูครับ
เออเออ
ประมาณนั้นนะครับ
อืม
คือทำเป็นเพจ
ใช่ครับ
ลงเพจไป
ใช่ครับ
ก็มันก็เหมือนเหมือนกับว่าเป็นไม่ได้แบบว่าทำเป็นอาชีพหลักแล้วอาชีพหลักคุณทำอะไรอยู่คะ
อืม
ตอนนี้อ่าเป็น
ตอนนี้
editor ครับผมตัดต่อครับตัดต่อวิดีโอ
อ๋อ อ๋
อ๋
ใช่ครับกับ
อ
อ
ขับแกไปครับ
ขับแก๊บไป
อ่าใช่ครับ
อ๋อขับ Grab Bike
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ด้วย
ว่าคุณทำหลายอย่างมากเลยนะไม่
อ่า
อืม
ที่บอกเพจทวีคูณทวีคูณขึ้นทุกวันเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
ก็ มันขึ้นมาสองหมื่นกว่าๆครับหมายถึงว่าแบบจาก เดือนเดียว
เดือนเดียว
อืม
เดือนเดียวใช่
สองหมื่น
เดือน
ใช่ครับ
กว่า
เดียว
แล้วก็
เออ
อย่างอย่างฮาคูน่ามาทาท่าเนี่ยตอนนี้คนดูอยู่ที่หกแสนกว่ากว่าสองหมื่นกว่าไลค์
โห
โอ
เอ่อห้มื่น หมื่นแชร์ครับประมาณ
แค่เฉพาะท่อนเดียว
ค่ะ
อืม
ทีมงานของกล้องตั้งเลยค่ะ
ที่ร้องเมื่อสักครู่
ค่ะยังไงคะ
ทำไมคะ
ฉันจะฮากุน่าบ้าง
เออ
<laughs> คนดูเยอะมากเลยนะ
จะได้หกแสนอย่างนี้ป่ะเออ
ใช่ครับภายในระยะเวลาแค่ประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับ
อ๋อ
ผมผมว่ามันน่าจะมาจากการที่ผมมี
เออ
inner กับมันมากๆอ่ะมีความสุขมาก
อ่าอ่า
อืม
แล้วมันมันมันส่งไปถึงคนคนที่ดูใช่ครับ
คนที่ดู
ค่ะ
ประมาณ
เขามีคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคะที่มาดู
ก็
ชอบอะไรของของเราเขาคอมเมนต์ไหม
มันมันทำให้เขานึกถึง childhood อะครับมันถึงว่าแบบ ในวัยเด็กใช่
สมัยเด็กอ๋
อ่าอ่า
แต่วัยเด็กก็แบบเอ้ยเราเคยดูเรื่องนี้บางคนก็แบบอันนี้ต้องไม่รู้ดราม่าไปหรือเปล่าคือแบบว่า
อ
ค่ะ
บางคนบอกว่าแม่เขาเสียแล้วเขาก็มาดูแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงคุณแม่อะไรเงี้ย
อ๋
อ๋
เอออย่างเงี้ยผมรู้สึก
อ
อ
เออดีจังอะไรเงี้ยครับ
เนาะคือเราก็รู้สึกเหมือนมันมี
เออ
feedback มีอะไรกลับมาทั้งที่เราทำ
ใช่ครับใช่คือจริงๆที่ผมทำเนี่ยมันมันไม่ใช่เพราะว่าอยากดังอะไรหรอกครับแค่แบบผมมานึกถึงวัยเด็กแล้วก็คิดว่าหลายๆคนมันคงนึกถึงแหละที่ลืมไปแล้วอะผมอย่างอย่างพี่
อืม ค่ะ เนาะ
อืม
พี่ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราก็ชอบ
เราพอเราเราดูอะไรพวกนี้เราเรารู้สึกกูสบัมอะครับขนลุกขนลุกกับมันเออโหว้าว
อ่าอ่าคนลุก
เออ
อะไรมันดีจังเลยอะไรเงี้ยครับ
เออคือมันทำให้เราได้
มันเหมือนเป็นประสบการณ์ร่วม
ย้อนกลับไปตอนเด็กๆว่าเอ้ยเราเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้
อืม
ใช่ครับ
แล้วคือคุณฟูเนี่ยเขาทำด้วยใจไง
อืม
ใช่ครับ
มันก็ลิงก์กันเนาะส่งออก
ใช
ใช่ครับ
มาใน่แต่ละคลิปแสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คนดูสูงที่สุดเลยไหมของเรา
ใช่ครับประมาณประมาณนั้นแล้วก็
อืม ปล่อยมากี่คลิปแล้วคะตอนนี้
โอ้โหต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับเวลาเราเจอสิ่งที่เรารักมากๆเราจะทำมันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ
โอ้
อ่าพี่เข้าใจ
เออ
อ่าเรา
ค่ะ
มันเป็น passion เนาะ
อ่า
ใช่ครับ
ทำจากความรัก
ใช่ไหม อืม
มันจะทำแบบไม่หยุดเลยผมแบบมันเหมือนตอนที่เราทำอะไรแบบทำงานประจำอย่างเงี้ยที่มันแบบ
เออ
routine เดิมๆนะครับทำแบบเดิมๆแล้วก็แบบ
อืม จะเหนื่อยๆหน่อย
เออ ใช่ครับแต่แบบจะคิดไม่ออกทำอะไรดีนะแต่แต่ถ้าทำอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
เราจะมีแผนระยะสั้นระยะยาวของเราเองในในหัวอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมาบอกว่า
อืม ค่ะ
ไม่ต้องให้คนอื่นมาบอกว่าเฮ้ยทำได้แล้วนะคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
เออ
เพราะเมื่อก่อนผมเคยเป็นยูทูบเบอร์
อ่
ค่ะ
แล้ว
า
อืม
ก็
ก็ไม่ยังไม่เอาเออ
ทางด้านไหนคะทำเกี่ยวกับเรื่องราวด้านไหน
ทาง comedy ครับแล้วก็ parody ครับ
ตลกตลก
อืม
ใช่ครับ
เลียนแบบลอกเลียนแบบแบบว่าก๊อปปี้อะไรนิดหน่อยแบบเหมือนแบบล้อเลียนอ่าค่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็เหมือนเหมือนเหมือนผมเคยทำคลิปหนึ่งก็จะแบบตอนนั้นโอ้โหวันเดียวล้านวิวมั้งผมจำไม่ผิด
อ่า
โห
ว้าว
ล้อเลียน The Toys คือเขาจะร้องเพลงเอ่อก่อนฤดูฝนเนาะเพียง
อ๋อ อ่ะค่ะค่ะ
อืม
แค่ฝนตกแล้วผมก็ผมก็ร้องเป็นแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
เพียงแค่ชิค ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็แบบประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่า
แต่คือแต่คือลึกๆกับผมไม่ได้เป็นคนตลกเบอร์นั้น
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมานั่งแบบว่าต้องต้องทำคลิปสนุกทุกทุกสัปดาห์สัปดาห์มันก็เครียดอะ
อืม เนี่ยต้องหาตัวตนให้เจอนะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้สำคัญสำหรับคนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
ใช่
ผม
จริง
เออ
ไม่ได้ร้องเพลงมาสิบปี
เออ
อืม
อืม
เพิ่งกลับมาร้องเพลง
เอ้าทำไมอะคะ
เหรอ
ใช่ครับมันมีมันมีหลายปัจจัยอะครับมันก็ด้วยภาวะซึมเศร้าผมด้วย
ฮะ
นี่ไง
คุณเป็นโรคเคยเป็นโรคซึมเศร้า
มันไม่เชิงโรคครับมันเป็นภาวะเฉยๆครับ
ภาวะซึม
ภาวะ
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าโรคมันจะมีอาการที่แบบว่าหนักอะแต่ภาวะนี่คือแบบว่ามีบ้างบางครั้งบางคราวที่ที่มีอะไรมากระทบจิตใจปั๊บอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบอย่างปีที่แล้วผม
เศร้าคือยังไงอะคะ เออ
เห็นผมอย่างเงี้ย
เออเออเห็นคุณมาดูไม่น่าเชื่อนะ
เคยเคยเคยฆ่าตัวตายเคยพยายามเคยพยายามฆ่าตัวตายมาสิบสามครั้ง
ฮะ
เฮ้ย
สิบสามครั้ง
สิบสามครั้ง
คุณฟุ มันไม่ปกตินะคะ
เพราะอะไร
ครับ
สิบสามครั้งเลยเหรอ
สิบสามครั้งครับใช่ครับประมาณ
ในช่วงระยะสิบปีที่คุณเป็น
อ่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วที่คุณเป็น
ใช่ครับที่ที่หนักที่สุดนะครับปีที่แล้วที่หนัก
นี่เอง
คือคุณ
ที่สุด
ปีที่แล้ว
เป็นภาวะซึมเศร้ามานานขนาดไหนคะ
ก็เพิ่งรู้ตัวปีที่แล้วอะครับ
ปีที่แล้วเลย
แต่คือมันซึมซับมาจากหลาย ๆ อย่าง เช่นตอนเด็ก ๆ เราชอบเราจะโดนล้อบ้างอะไรเงี้ย ผมก็จะชอบดิสนีย์เนาะแล้วผู้ชายชอบดิสนีย์ก็จะถูกมองว่า
อืม เป็นตุ๊ด
ใช่
อืม
ผมผมผมไปโรงเรียนตอนนั้นไม่บอกชื่อโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน
อืมอืมอืม
อ๋อ
<laughs> ก็แบบเวลาแบบทำอะไรพวกนี้กับเพื่อน
ค่ะ
ๆ ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
สมัยเมื่อก่อนผมเป็นเด็กต่างจังหวัดมาที่เนี่ย
ค่ะ
ตอนมห้า
เออ
ก็จะโดนล้อว่าอุ้ยเก้เก้เฮ้ยเก้มันเดินผ่านเฮ้ยเก้มันเดินผ่านอะไรประมาณเนี้ยโดนโดนทุกวันตอนแรกก็แบบเออเออเออก็ดีก็ดีหลังๆก็เริ่มอืมเออเออ
อ่าค่ะ อืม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  เริ่มเครียดละ
อืมอะไรประมาณเนี้ยครับอืมอืมก็ดีก็ดีก็ดี
อ๋อ ค่ะ
มันเก็บสะสม
ใช่ครับอะไรครับประมาณ
มันเหมือนเป็นปมในใจด้วยไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วปีที่แล้วคือเกิดเหตุการณ์ยังไงถึงฆ่าตัวตายสิบสามครั้งเนี่ย
ก็
ปีเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ครับภายในปีเดียวก็แค่แบบคือจริงๆผมจะมีแฟนอยู่ด้วยเนาะแล้วก็แล้วก็แบบคือปกติถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราเราเราจะพยายามแชร์เขาแต่พอพอเราเป็นอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
เรารู้สึกว่า เราไม่ได้มองว่าสิ่งรอบข้างเป็นปัญหาครับเรามองว่าตัวเราคือปัญหา
อ่
อืม
การที่มีเราอยู่มันมันรู้สึกว่า
า
ไม่ได้ช่วย
อ่ะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับ
โทษตัวเองมอง
เข้าใจ
ใช่ครับ
ว่าตัวเองต่ำไม่มีคุณค่า
ใช่ครับใช่ครับบางทีเอาแบบแบบขับขับมอเตอร์ไซค์อยู่เงี้ยผมชอบขับมอเตอร์ไซค์เนาะในใน
อืม
ค่ะ
กรุงเทพอะไรเงี้ยรถมันติดบางทีขับขับอยู่ก็แบบ
ค่ะ
ขับขับอยู่แล้วก็
อยากเหยียบคันเร่ง
ล้มไปเลย
ฮะ
ใช่แบบล้มไปเลยอะไรเงี้ย
ฮะ
อยู่ๆก็ปล่อยเหรอ
ใช่อยู่ๆก็ปล่อยอะไรเงี้ยหรือ
อ่า
โอ้
บางทีแบบว่าขับรถอยู่แฟนขับรถอยู่ผมนั่งอยู่ปุ๊บผมก็นั่งคิดตลอดเวลาว่าถ้าผมเปิดประตูไปเนี่ยลงไปเนี่ยตายไหมผมก็นั่งดูว่า
เออเออเออ
เฮ้ย ความเร็วเมื่อไหร่มันจะถึงร้อยยี่สิบวะ
ฮะ
ความเร็วมันอะไรเมื่อไหร่มันจะมันจะที่สุดอะ
เออเออเออ
ผมถึงจะแบบเออไปสักทีอะไรประมาณเนี้ยแต่แฟนเขาสังเกตอาการผมตลอด
โอ้โห นั่นคือการพยายามฆ่าตัวตาย
อืม
พยายามใช่ครับพยายาม
หลายสิบสามครั้งเลย
ประมาณสิบสามครั้งประมาณ
อยู่ๆก็ทำ
ใช่ครับมัน
แล้วเหตุมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเกือบแล้วไหมเกือบที่สุด
ก็น่าจะเป็นตอนที่ผมแอบไปโรงแรมอะครับมันจะมีเหมือนในในหนังเวลาเราไปโรงแรมเนาะมันก็จะมีแบบว่า
อือฮึ
อ่างอ่าง
อืม
ค่ะ
ผมไม่รู้เรียกว่าอ่างอะไร
อ่าอ่าอ่า
อ่างปุ๊บก็จะมีไอ้ไดร์เป่าผมอ่ะเราก็ดูหนังมาแล้ว
อืม
โอ
ว่าเฮ้ยจุ่
อืม
้
มปุ๊บเนี่ย
ไฟช็อต
อ่าใช่แต่จุ่มเนี่ยไฟดับ
อืม
ฮะ
ไฟดูดไฟดูด
อ่าไฟไฟมันดับครับพี่
ไม่ไฟ
ไฟไม่
อ๋อดับ
มันดับ
ดูด
อ๋อไม่ดูด
มันเขามีระบบเดี๋ยวนี้เขามีระบบแล้วระบบคือระบบตัดไฟเลย
ค่ะ
ผมก็จุ่มแบบ
คือการกะจะดูดแต่มันดับ
เออ
ผมก็แบบว่าเออใส่เสื้อผ้าอะไรเออโอเคเวลาใครมาเห็นสภาพเราตอนตายจะไม่ได้ทุเรศนะ
ค่ะ
เออ
โอเค
เออเออ
เออเออ
เออโอเค
อ๋
เตรียมตัวด้วยอะ
เออเออเออ
โอเคไปแล้วนะ
อ
เออ
ปุ๊บ
ดับ
นิดนิดเดียวมันรู้สึกแบบช็อตนิดเดียวแล้วก็ปุ๊บ
ดับเลยไฟดับเลย
เรามารู้ทีหลังใช่ไหมเขามีระบบนี้
ใช่ผมก็แบบเออ
เออไม่ตายละ
ไม่แล้ว
อะไรเงี้ย
คือมันแล้วตอนนั้นคุณมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงได้ ทำขนาดนั้นนะคะก็อยู่ๆก็ไม่มีเรื่องอะไรคุณก็เศร้ามันด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่มันอยู่ดีๆมันมันมันพุ่งเข้ามาเช่นเช่นเช่นยกตัวอย่างเช่นอย่างอย่างแบบบางทีมันเป็นเรื่องจากอดีตนะครับที่ที่เราที่เราที่เรา
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
ผูกพันกับมันอะไรบางอย่างเงี้ยที่แบบ
ค่ะ
เราก็จะโทษตัวเองอย่างเงี้ย
สิบสาม
ค่ะ
เคยโดนเปรียบเทียบเคยอย่างผมอ่าคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นแม่คนที่สาม
ครั้ง อืมอืม
ตอนตอนเด็กเนี่ยประมาณยุคปประถมมั้งผมก็ไปเล่าให้เพื่อนฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยเออเนี่ยมันปกติปะวะเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า
หมายถึงว่าคุณพ่อมีแฟนหลายคน
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับแม่ผมเป็นคนที่สามทีเนี้ย
อ๋อค่ะ อ่าอ่าอ่า
พอหลังจากที่ โอเค
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
พอหลังจากที่
ฮะอ่าฮะ
อ่าพอหลังจากที่พอหลังจากที่ที่เล่าให้เพื่อนฟังตื่น
อ่าฮะ
ค่ะ
เช้ามาเพื่อนบอกไอ้ลูกเมียน้อย
อ้าว
อื ม
โดนอย่างเงี้ย
พ่อเมียมีมาก
ฮะ
ไม่ใช่เมียน้อย เมียมี
มีเมีย
อะไร
มาก
มาก
อะไรประมาณอะไรประมาณนี้ครับ
เอาพูดพูดอะไรสลับกันไปหมดเลย
ไม่ใช่เมียน้อยเออ
อายจังเลย
ประมาณนี้ครับ
ตะกี้ไม่ได้ยินใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะโอ้
โอ้ ค่ะค่ะ
เออ
โอ้โอ้
ก็เลยก็เลยเหมือนเป็นปมที่ทำให้เราเนี่ยมีความเครียดสะสมเนาะแล้วพอ
ใช่ครับ
อืม
เจออะไรที่มันนั่นก็จะดาวง่ายจนเป็นภาวะซึมเศร้าไม่น่าเชื่อเนาะดูภายนอกดูเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริง
คนตลก
ดูเป็นคนร่าเริง
แล้วคุณทำยังไงคะถึงได้กลับมามีความสุขมาร่าเริงอีกครั้งรักษาไหมหรือยังไง
เออ
ไม่ครับเอ่อตอนช่วงเดือนธันวาคมธันวาคมผมผมอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกกลัวตายขึ้นมาแบบกลัวตายแบบขั้นขั้นสุดอะครับกลัว
ค่ะ อ้าว
อืม
กลัวตายไปอยู่ดี
อยู่ก็ย้อนแย้งขึ้นมาหลังจากที่เอาไดจุ่มไปแล้วในน้ำ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าแบบกลัวตายเพราะว่าเหมือนเราเราเราเห็นคนข้างๆเราคือแฟนเราเรารู้สึกว่าเขาอยู่กับเราในช่วงทุกช่วงเวลาและช่วงที่เราสูงสุดต่ำสุดกลางๆอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ช่วงกลางๆก็แบบคิดว่าเออถ้าถ้าเราไม่อยู่เราเขาจะลำบากเปล่าวะเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นกับเราอะเช่นอดีตที่เราเคยคิดอะไรที่เราทำอยู่แล้วมันไม่มีความสุขผมตัดทุกอย่างเลยแล้วเริ่มใหม่
เออเออ อืม อืม
อืม
วันที่หนึ่งมกรา
อ๋อ
ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับที่ผ่านมานี่เองแล้วก็แล้วก็คิดว่าอะไรนะที่เราเคยมีความสุขตอนเด็ก
อ่า อ่
อ่
ดิสนีย์อ่ามันก็คือ
า
า
มันก็คือดิสนีย์ครับ
มันก็เหมือนตรงนี้มันก็เป็นส่วนช่วยเขาแบบ
เออ
อืมอืม
พลิกชีวิตเหมือนกันนะจากคนที่แบบว่ารู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเห็นแฟนว่ารักเราขนาดนี้อยู่กับเราเฮ้ยถ้าไม่มีเราเขาจะอยู่ได้ไหมเป็นห่วงเขา
ใช่
อืม
สุดท้าย
ครับ
อืม
เอาสิ่งที่ตัวเองรักกลับมาแล้วเหมือนตอนนี้เหมือนมีชีวิตใหม่เลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับแล้ว
เออ
เออ
ความตลกก็คือว่าผมจากการที่ผมทำดิสนีย์เนี่ยมันช่วยคนฆ่าตัวตายได้ละคนหนึ่ง
โอ้
ฮะยังไงคะ
นอกจากตัวเองแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
คือมันมันมันมีหลายคนแหละแต่เพียงเพียงแต่ว่ามันมีพี่คนหนึ่งเขาทักมาแล้วบอกผมว่า
ค่ะ
เออน้องพี่ชอบคลิปหนูมากเลยนะแต่พี่อยากตายค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เขาบอกอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็
ทักมาใน inbox
ใช่ครับอีบอกแล้วก็เราก็แบบ เอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเราก็พยายามเล่าให้เขาฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดผมพูดกับเขาว่า
อืมอืมอืม
พี่ไม่รู้หรอกว่าพี่จะตายเมื่อไหร่ เราไม่รู้หรอก
อืม
เพียงแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าพี่ตื่นมา ถ้าพี่ตื่นมาได้ ถ้าพี่ตื่นมาเพราะเขากินยา
ค่ะ
น่าจะเป็นยานอนหลับหรืออะไรสักอย่างที่เกินปริมาณมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ย
อืมอืม
เอ่อโอเวอร์โดส
ถ้าตื่นมาได้อะไรก็ตามแต่ที่พี่มีความสุข พี่ทำมันนะ
ค่ะ
อืม
แค่นี้
อืม
อืม
ทุกวันนี้
ก็คือเราได้แชร์เรื่องราวของเขา
ใช่ช่วงทุกวันนี้ก็ยังเห็นเขามากดไลค์อยู่ก็เลยอ๋อ
เขายังอยู่
สบายใจนะ
ใช่
เขายังอยู่
เออ
โอเคครับ
ก็เหมือนเขาก็ยังคง
อ่า
เหมือนติดตามผลงานของเราแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะเพราะว่าคุณฟูดูภายนอกดูเป็นคนที่แบบร่าเริงอ่ะ
อืม
อืมอืม
ดูแบบทำสิ่งที่ตัวเองรักน่ารักน่ารักภาคการ์ตูนเคยมีภาวะซึมเศร้ามาด้วยแต่
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายเห็นไหมคุณผู้ชมทำในสิ่งที่ตัวเองรักนอกจากจะมันมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองมันเป็นให้กับคนอื่นด้วยนะคะยังไงต้องเข้าไปติดตามเพจหรือว่าผลงานคุณ
ใช่ อืม ผลงาน
Forfuz ได้ที่ไหนบ้างเอ่ยฝากผลงานสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
กล้องตรงนี้นะครับ โอเคครับครับครับโอเคครับผมก็
อ่ะกล้องกล้องกล้องนี้ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะ
Forfuz นะครับผม ติดตามได้ที่เพจ Forfuz เลยนะครับ F O R F U Z นะครับผมก็จะมีเพลงแล้วก็ในอนาคตจะมีเพลงของตัวเองด้วยนะครับกลางปีนี้นะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ว้าว โอ้ ค่ะ
ว้าว
สุดยอดเลยเดี๋ยวร้องเพลงเดี๋ยวภาคการ์ตูนเดี๋ยวเหนื่อยนะคะวันนี้เรามอบนมแล้วกัน
ค่ะ
โอ้ครับผม
นมไทยเดนมาร์กนมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผงนะค
ขอบคุณครับ ครับ
ค่
ค่
ผมอ๋อ
ะ
ะ
ครับ
ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดื่มระหว่างร้องเพลงแล้วก็ซ้อมได้
คะ
อืม
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ะ
คุ
ะ
ครับผม
ณ ได้ฟังเรื่องเขาแล้วแบบได้ข้อคิดหลายอย่างนะบางทีคอนเซปต์ของการเปรียบเทียบเนี่ยมันทำให้เพื่อนกลายเป็นคู่แข่ง
อืม ค่ะ
ทำให้มิตรกลายเป็นศัตรูแล้วก็ทำร้ายหลายๆคนให้มีภาวะที่ซึมเศร้าแบบนี้นะคะแต่ยังถือว่าเป็นคนโชคดีนะที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม ใช่ ค่ะ
ใครที่กำลังดูรายการตอนนี้เพียงแค่คุณค้นหาให้เจอคุณก็จะเจอทางออกเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปชิมกันดีกว่าอร่อยติดตลาดนะคะมีร้านอภิชาติซีฟู้ดมาฝากกันช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
อืม
ตลาดเช้าเล่าเรื่องใจความสุขสนุกทุกเรื่องราว